สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันพุธที่ 21 ตุลาคม 2563 นะครับวันนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นตามหลายๆตลาดนะในส่วนของตลาดต่างประเทศก็มีการปรับตัว เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันในขณะเดียวกันในส่วนของดาวโจนส์ล่วงหน้าก็ถือว่าลบเพียงเล็กน้อยบนตัวแปรบนปัจจัยเรื่องราวเกี่ยวกับการที่บนความหวังว่าพรรคเดโมแครตกับทำเนียบขาวนะใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงในการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่นะครับต้องดูที่ว่าในสัปดาห์นี้จะ เป็นไปตามที่นักลงทุนคาดหวังกันไว้หรือไม่ในขณะเดียวกันในส่วนของบริษัทโมเดอร์นาอิงค์นะฮะได้มีการเปิดเผยว่ารัฐบาลสหรัฐอาจจะอนุญาตให้ใช้วัคซีนต้านโควิด -19 นะครับเป็นกรณีฉุกเฉินได้ในเดือนธันวาคมนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเป็นปัจจัยบวกนะครับต่อ ตลาดทั่วโลกตรงจุดนั้นในขณะเดียวกันในส่วนของบ้านเราเองนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการชุมนุมนะครับของกลุ่ม นิสิตนักศึกษานะก็ยังคงดำเนินต่อไปในขณะเดียวกันในส่วนของวันพรุ่งนี้เองนะในส่วนของภาครัฐบาลหรือว่าคณะรัฐมนตรีฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านและวุฒิสภาก็จะมีการหารือร่วมกันนะเพื่อจัดสรร เวลาในการอภิปรายกำหนดประเด็นในการอภิปรายซึ่งจะเป็นเรื่องของการชุมนุมและหาทางออกร่วมกันว่าจะแก้ไขปัญหานี้ อย่างไรนะหลังจากที่ทางด้านของคณะรัฐมนตรีได้มีการเห็นชอบเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญวันที่ 26 และ 27 ตุลาคม 2563 เพื่อที่จะถกวิกฤตเรื่องของการเมืองนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการชุมนุมของนักเรียนนิสิตนักศึกษาในว่าข้อเสนอ 3 ข้อนะครับ ก็มีทางด้านของกลุ่มปกป้องสถาบันเรียกว่ามีการ นัดกันใส่เสื้อสีเหลืองนะในการที่จะ ออกมาแสดงพลังกันนะก็จะได้เห็นกันวันที่ 23 ตุลาคมนะเรียกว่าอาจจะเราคงได้เห็นกันออกมาเป็นแบบว่า ระยะระยะนะครับผมเรียกว่า อย่างน้อยนะครับถือว่าเป็นไปตามวิถีของระบอบประชาธิปไตยนะเรียกว่าถือว่ามีความเห็นที่ แตกต่างกันได้นะครับในจุดนี้เรียกว่า ถ้าเกิดว่าเรื่องราวนะในการที่จะ แสวงหาหรือการที่อยู่ร่วมกันนั่นคือการเคารพกฎหมายเคารพกติกาของสังคมเป็นส่วนใหญ่นะครับผมจุดนี้เรียกว่าเรื่องราวของมุมมองหรือความต่างความคิดเป็นอะไรที่เป็นเรื่องปกตินะครับไม่ว่าจะเป็น ในระบอบอะไรก็ตามนะครับเพียงแต่ว่าทุกคนก็ถือว่ามีกติกามีกฎหมายที่อยู่ภายใต้นะเรียกว่าข้อบังคับเดียวกันนะครับผมเรื่องวันนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่ามีการที่ปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะได้ทางด้านกลุ่มของธนาคารพาณิชย์ต้องบอกเลยว่าวันนี้เป็นพระเอกรวมถึงหุ้นขนส่งขนาดใหญ่อย่าง AOT นี่ถือว่า ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับทำให้ภาพรวมเซนิเมนต์ของตลาดรวมถือว่าวันนี้ปิดเกือบ 6 จุดซึ่งณตอนนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรียกว่าดัชนีอยู่ที่ 1,000 ปิดที่ 16.48 จุด เพิ่มขึ้น 5.81 จุดคิดเป็น 0.48% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 54,415.47 ล้านบาทสำหรับ 5 หลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันสูงที่สุดประจำวันนี้อันดับหนึ่งนะครับ Northeast Rubber หรือว่า NER วันนี้เรียกว่าขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับราคาหุ้นปิดที่4บาท84สตางค์เพิ่มขึ้น52สตางค์คิดเป็น 12.04% มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น 2,782.71 ล้านบาทนะครับอันดับที่2นะครับนั่นคือตัวของ KBank นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่75บาท75สตางค์เพิ่มขึ้น2บาท50สตางค์คิดเป็น 3.41% มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น 2,781.26 ล้านบาทอันดับที่4นะครับศรีตรังโกลฟส์หรือว่า STGT วันนี้ราคาหุ้นปิดที่89บาทลดลง2บาท75สตางค์คิดเป็น 3% มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น 1,855.93 ล้านบาทอันดับที่4นะครับปตท.ราคาหุ้นปิดที่32บาท25สตางค์ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับวันนี้มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น 1,596.92 ล้านบาทอันดับที่5หลักทรัพย์ที่5มีการซื้อขายสูงที่สุดประจำวันนี้นั่นคือ STA นะครับเรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่32บาทลดลง75สตางค์คิดเป็น 2.29% มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น 1,285.67 ล้านบาทนั่นคือ5หลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันสูงที่สุดประจำวันนี้ภาพรวมวันนี้เป็นอย่างที่อาจารย์ณัฐวุฒิหรือว่ากูรูณัฐวุฒิมองไว้หรือไม่กรอบการเล่นพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะต่อสายไปถึงอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์ซึ่งถือเป็นกูรูประจำรายการนะถือว่าเป็นผู้ที่คร่ำบอดเรียกว่าในวงการตลาดหุ้นมาอย่างยาวนานแล้วก็ผ่านมาอย่างหลายหลายวิกฤตตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะต่อสายไปถึงอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์สักครู่ครับผม
ท่านผอท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เป็นยังไงบ้างฮะวันนี้ฮะ
วันนี้ก็
ตอนนี้ไม่กังวลนะฮะ นะ
ครับผมวันนี้ภาพรวมถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นอาจารย์บวกไปเกือบ6จุด
อ๋อ
ทะลุ 1,220
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นแกงเอฟเฟกนะแกงเอฟเฟกนะ
ครับผม
ศัพท์ในวงการตอนนี้ก็มีคำว่าแกงเหมือนกันนะ เลยแกงไม่แกงเวลาแกงเทโพเหมือนกัน เมื่อวานนี้พวกม็อบก็สับการหลอก
<laughs>
ไอ้บอกตำรวจว่า big surprise นะ
Big surprise
ตำรวจขนมาเห็นบอกไม่รู้กี่กองร้อยอ่ะ ประมาณว่า เยอะอ่ะเยอะ แต่ไม่เป็นไรขนมาก็มีเบี้ยเลี้ยงอยู่ ปรากฏว่าม็อบสับขาหลอก สถานการณ์ก็ดูคลี่คลายลงอ่ะใช่ไหม
ครับผม
ก็เรื่องก็จะเอาเข้าสภาไปพิจารณาก็สายตาคนก็จะไปอยู่สภาแล้วล่ะสัปดาห์หน้านี่
ครับผม
วันจันทร์อังคารจะถึงเนี้ย หลักๆที่จะมีคุยกันก็มีเรื่องเอาเรื่องม็อบเนี่ยแหละไปทะเลาะกันเถียงกัน
อืม
เรื่องก็จะไปแก้รัฐธรรมนูญนะฮะ ก็ถ้าออกมาดีก็ไม่แน่ก็อาจจะทำให้ม็อบยุบตัวลงก็ได้นะ
ครับผม
แต่ว่าถ้า ออกมาส่งปรากฏว่า ไม่ค่อยโดนใจอะไรประมาณนั้นนะอันนั้นอาจจะมีเรื่องใหญ่เพราะถ้าเดาไม่ผิดผมว่าม็อบก็คงจะไปกระจายรอบสภาละ เด็ดจ้านะ
<laughs> ครับผม
วันนี้นี่ก็นอกจากนี้ก็มีเรื่องการประกาศงบของกลุ่มแบงก์ออกมานะ ก็ปรากฏว่าตามโผ ลงกันมา ผลขาดทุนเนี่ยเยินเลยอ่ะ แบงก์กรุงเทพขาดไม่ใช่ขาดทุนต้นทีกำไรหวบอ่ะ
อืมกำไรลดกำไรลด
เทียบกับในมาตรวันของปีก่อนเนี่ย ปรากฏว่าลงมาต่ำกว่าเกณฑ์ทุกเจ้านำโดย BBL SCB TMB แต่ปรากฏว่ามี KBank นี่แหกคิวแหกผู ดีกว่าหักปากกาเซียนง่ายนะ
ครับผม
ดีกว่านักวิเคราะห์ คาดเอาไว้ว่า 30% นะ คือสมมติว่านักวิเคราะห์มองไว้ว่างวดนี้กำไรแค่100 เดียวปรากฏว่า130อย่างเงี้ย
อืม
แล้ว จริงๆแล้วผมว่าแบงก์ควรจะรับข่าวร้ายนะเพราะว่าไอ้ที่แบบ ต่ำกว่าเป้าเนี่ยโอ้ย BBL อย่างเงี้ย SCB อย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับผม
แต่ปรากฏว่าตลาดมันบอกว่าไม่เอาอะ ช่วงที่ผ่านมาลงมาเยอะแล้ว หันไปรับข่าวดีดีกว่ารับข่าวดี KBank บอกลดน้อยกว่าก็
<laughs>
พอเอา KBank ขึ้นไปแล้วเสร็จแล้วเอ๊ะก็อะไรอยู่เนี่ย SCB BBL เอาด้วยสิมันก็เลยขึ้นนะ อันนี้แหละที่ผมเล่าให้ฟังบ่อยๆว่าตลาดหุ้นมันก็เป็นเรื่องของจิตวิทยาของมวลชนนะ
อืม
ด้วยนะ
ครับผม
ก็คือว่าแล้วที่เราได้ยินกันแต่ก่อนแล้วปลาเน่าตัวเดียวตายอะไรนะตายเน่าครับข้องอ่ะ
<laughs>
ปลาตายตัวเดียวเน่าทั้งข้องอ่ะ อันนี้ก็คือว่าปลาเป็นตัวเดียวดิ้นกระดุกกระดิกไอ้ตัวที่ตายอยู่เลยพลอยมีชีวิตชีวาฟื้นขึ้นมาด้วย เนี่ยก็เป็นเรื่องของกลุ่มแบงก์วันนี้นะก็คือว่าปรากฏว่ามีรายที่มันดีกว่าผูนะดีกว่าค่า คือเคแบงก์
อืมครับผม
ดีอยู่ตัวเดียวแต่เพื่อนดีไปด้วย เพื่อนพังงาบตายไปแล้วฟื้นอ่ะเป็นอย่างนี้ ก็เลยเห็นอาการของแบงก์เบิ้งอะไรวันนี้ก็บวกกันขึ้นมาเยอะใช่ไหมวันนี้
ครับผม
วอลลุ่มก็เอามากัน แต่ที่อีกตัวนึงก็มีเนี่ยมีเนอร์ นี่เลยก็ปรากฏว่าขึ้นมาอันดับ2แล้ววันนี้ volume เข้า ราคาก็นิวไฮเลยเนี่ย
ครับผม
เดี๋ยวท่านบก.ควรจะเชิญเฮียเจ้าของเดินในวันสัมภาษณ์หน่อยแบบนี้นะ
ได้ครับอาจารย์
ว่ามีอะไรดีเนี่ยมีอะไรดีแล้วมากระซิบแฟนรายการของคนอินไซต์กันหน่อยนะ
ครับผม ครับผม
ถ้าไม่อยากกระซิบก็พูดดังๆไปเลยก็ได้นะ
<laughs>
เดี๋ยวบก.สิฐานครึ่งนะ <laughs> แต่ว่าคงจะมีดีอ่ะ เพราะสังเกตว่า โรงงานพวกถุงมือยงถุงยางเกิดกันพึบทั่วโลกกันนะ
อืม
ตอนนี้จะแย่งของ มันไปทำถุงมือยาง มันไม่ได้เสกมาจากอากาศมันก็ต้องซื้อยาง พลงพลามาทำใช่ไหมก็เลยกลายเป็นดีไปนะ
ครับผม
ไอ้กำไรก็คงจะมากันนะ ก็
อืม
ต่อไปนอกจากเรื่องมงเรื่องวับเสร็จแล้วก็คงจะหันมาดูเรื่องของ ผลประกอบการอะไรกันด้วยใช่ไหมเนี่ยก็อย่างเนออะไรเนี่ยมัน ขึ้นมาเนี่ยมันก็เรื่องของผลประกอบการนะใช่ไหม
อืมครับผม
เนี่ยการเล่นหุ้นสมัยนี้ก็เป็นอย่างนี้นะ ก็แต่ไปก่อนก็ขึ้นมาเนอใครทำส่วนใหญ่ถามกันว่าอย่างนั้นใช่ไหม
<laughs>
ใครทำใครทำเนี่ยเจ้าไหนนะค่ายไหนทำเป็นอย่างนั้น แต่สมัยนี้มันไม่มีนะไอ้เรื่องว่าค่ายไหนทำเจ้าไหนทำใช่ไหม
อืม
มัน based on true story ว่ามันต้องมีของดีอ่ะ อ้าวเฮียเจ้าของเนอผมพูดมายาวขนาดนี้อย่าลืมท่านบก.ผมนะ
ครับผม
ประชาสัมพันธ์สัมพันธ์เนี่ยฝากข่าวฝากอะไรยังไง ท่อน้ำลงน้ำเลี้ยงมากันหน่อยนึงก็ดีนะ
<laughs>
นะครับท่านบก.ฮะครับผม
เอ๊ะอาจารย์ครับพูดยังไงว่าวันนี้แบงค์มาทั้งแผงเลยพูดไงมากันปึ๊บพับปึ๊บพับ แนะนำยังไงสำหรับหุ้นกลุ่มแบงค์ในวันพรุ่งนี้ครับอาจารย์
คือแบงก์นี่มันเป็นอย่างนี้ว่า ก็กล่าวได้ตรงๆว่าเป็นกลุ่มที่เรียกได้ว่าห่วยกว่าตลาดนะ
อืมครับผม
ลงมานี่หมายว่า หนึ่งกลุ่มมันแล้วก็แทบทุกตัวเนี่ย ราคาที่ว่าลงมาวันสองวันนี้คือเทียบเท่ากับตอนที่ว่าลงมาตอนเดือนมีนานะ
อืม
มีนาถ้านึกไปออกคือว่าวันลงเป็น100 จุดอะติด circuit breaker วันหนึ่งสองรอบอะ
ครับผม
เนี่ยอาการเนี่ยมันประมาณอย่างนั้นเลยนะที่ลงมาเที่ยวนี้เนี่ยของหุ้นแบงก์เนี่ย เทียบเท่าตรงนั้นเลย ราคาหุ้นทุกตัวเนี่ยอย่าง BBL SCB จะใกล้ฐานเก่าอ่ะ
อืม
BBL เคยฐานเก่า 88 แต่ว่าแถว 90 อ่ะหุ้นลงมารอบนี้ 92 ถือว่าใกล้เคียงนะ
ครับผม
ตัว SCB รอบเก่าก็แถว 60 อ่ะลงมาต่ำสุด 58 เที่ยวนี้ 60 เนี่ย KBank นี่แถมป้ายเลยอ่ะ รอบที่แล้วอยู่เท่าไหร่ 78 เนี่ย รอบนี้โน่นเลยนะเอา 71 72 เลยวันก่อน แต่ยังไงก็ตามภาพใหญ่
<laughs>
ก็คือว่าแถวฐานเดิม นะ พอเป็นฐานเดิมแล้ว ในทางเทคนิคเขาเรียกว่าเป็น นั่นนะ double bottom นะสองฐาน
อืม
นะฮะ ช่วงที่ผ่านมานี่รับข่าวร้ายข่าวอะไรสารพัดอ่วมรับเละเนี่ย แล้วก็ ดูทรงก็น่า จะฟื้นกลับไปข้างหน้า ถ้าโดยทั่วไป ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็จะฟื้นกลับดี ถ้าไอเดียผมก็เสนอว่าอ้าวถ้าจะเล่นเกมอะไรเชิญเล่นกันได้
อืมครับผม
ถ้าใครติดดงติดดอยไหมดอยไหนมันหลายดอยดอยเอเวอเรสต์ก็มีนะอย่างแบงก์เทียบ200กว่าบาท
อืม
ตัว อะไรเนี่ย เคแบงก์ติดไว้175เรียกดอยเอเวอเรสต์
<laughs>
แต่ถ้าเมื่อวัยนี้สัก 2-3 เดือนที่ผ่านมาเรียกว่าดอยอินทนนท์เนี่ย อาจจะมาติดอะไรแบงก์กรุงเทพติดไว้ แถวประมาณ130นะติดเคแบงก์เอาไว้ประมาณสัก120อะไรเงี้ยอ่ะ อันนี้ซื้อถัวเฉลี่ยแก้ไขพอร์ตได้แล้วเพราะว่ามันมีสัญญาณการกลับตัวแล้ว
อ่าครับผม
นะ จะได้หลุดดอยนะครับ
ครับผมได้ครับอาจารย์ขอบคุณมากอาจารย์มากเลยครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม นะนั่นคือมุมมองของอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะถือว่าเป็นกูรูประจำรายการกล้วยหอมกับกูรูในของช่วงแรกนะผมเชื่อว่านักลงทุนคงจะทราบทิศทางว่าว่าจะ ถัวนะหุ้นแบงก์นี้อย่างไรนะเรียกว่าได้เวลาถัวแล้วแหละตรงจุดนี้นะซึ่งอาจารย์ก็ส่งสัญญาณมาส่งสัญญาณมาในจุดนั้นนะผมเชื่อว่านักลงทุนที่รับฟังข้อมูลนะครับในส่วนของรายการนี้ไปแล้วคงต้องนำมาขบคิดนะดูด้วยว่าเงินในกระเป๋าเราเนี่ยมีอยู่เท่าไรจะจัดสรรได้อย่างไรในการที่จะ เกิดการถัวเกิดขึ้นนะครับตรงจุดนั้นก็ต้อง ดูกันหลายๆตัวแปรด้วยนะเรียกว่ามีเงินแล้วก็ต้องแบบว่าบริหารจัดการให้อย่างดีพูดง่ายๆนะครับผมนี่คือช่วงแรกของรายการกล้วยหอมกับกูรูณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะครับมาสู่ช่วงที่2ของรายการกล้วยหอมกับกูรูนั่นคือช่วงที่2คือหุ้นเทคนิคสุดแซ่บโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองประเทศไทยจำกัดมหาชนซึ่งวันนี้ก็ แนะนำหุ้นมา2ตัวนะครับนั่นคือตัวแรกคือตัวของทิสโก้นะครับดูจากตัวของกราฟแล้วต้องบอกเลยว่าราคากลับมาอย่างแข็งแกร่งนะครับมองแนวรับที่68บาท75สตางค์แนวรับถัดไปอยู่ที่67บาท75สตางค์สำหรับแนวต้านของทิสโก้นะครับอยู่ที่70บาท50สตางค์แนวต้านถัดไปอยู่ที่72บาทซึ่งวันนี้ราคาหุ้นทิสโก้ปิดที่69บาท50สตางค์เพิ่มขึ้น1บาทคิดเป็น 1.46% หลักทรัพย์ที่2นะครับหรือหุ้นเทคนิคสุดแซ่บตัวที่2ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ RBF นะครับเรียกว่ามองดู pattern กราฟมองดูรูปแบบของกราฟแล้วต้องบอกเลยว่าสามารถลุ้นฟื้นตัวในระยะสั้นนะครับซึ่งวันนี้มองแนวรับของ RBF ที่9บาท75สตางค์แนวรับถัดไปที่9บาท60สตางค์สำหรับแนวต้านของ RBF อยู่ที่10บาท30ถ้าเกิดผ่านไปได้เจอกันที่10บาท70สตางค์ ซึ่งวันนี้ราคาหุ้น RBF ปิดที่9บาท90สตางค์เพิ่มขึ้น10สตางค์คิดเป็น 1.02% นี่คือช่วงที่2ของรายการ กล้วยหอมกับกูรูนั่นคือช่วงหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับเรียกว่าพอรับฟังข้อมูลแล้วดูกราฟที่คุณอภิวัตรมองแล้วแล้วก็โอ้โห600-700 ตัวเลือกมา2ตัวนะครับนั่นคือตัวของ Tisco และ RBF นะต้องดูที่ว่า สัญญาณในการที่ แบบนี้ของเราเป็นอย่างไรนะเรียกว่ามาวางแผนมาวางยุทธศาสตร์มาวางหมากในกลเกมในการเล่นหุ้นสำหรับวันพรุ่งนี้ครับผมนะนี่มาสู่ช่วงที่3ของรายการกันดีกว่านั่นก็คือช่วงของข่าวเด่นบจ.นะครับต้องเรียกว่าทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการคัดสรรข่าวเลือกข่าวนะครับมา2ข่าวเรียกว่าถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าแหมถือว่าสอดคล้องกับกระแสที่หุ้นจะเข้าซื้อขายนะในวันพรุ่งนี้นั่นคือตัวของ SCGP นี่ว่าพร้อมเทรดวันที่22 ตุลาคมนี้ลุ้นเข้าคำนวณเซ็ต50นะครับนายวิชาจิตภักดีประธานเจ้าที่บริหารบริษัท SCG Packaging จำกัดมหาชนหรือว่า SCGP นะครับได้เปิดเผยว่าบริษัทพร้อมที่จะนำหุ้น นะเข้าซื้อขายวันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในวันที่ 22 ตุลาคม 2563 ในวันพรุ่งนี้ซึ่งจะอยู่ในกลุ่มของสินค้าอุตสาหกรรมหมวดบรรจุภัณฑ์โดยใช้ชื่อย่อว่า SCGP นะฮะในการซื้อขายซึ่งคาดว่าด้วยศักยภาพของบริษัทนะที่เป็นผู้นำในด้านของ บรรจุภัณฑ์แบบครบวงจรในภูมิภาคอาเซียนนะจะสร้างความเชื่อมั่นและได้รับการตอบรับที่ดีจากนักลงทุนที่ต้องการเติบโตไปพร้อมกับบริษัทนะครับซึ่งในส่วนอีกมุมหนึ่งของนางสาววีนาเลิศนิมิตผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงาน Investment Banking ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินและผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่าย หุ้นร่วมนะครับเรียกว่าหรือว่าหุ้นร่วมของ SCGP นี่นะครับเรียกว่ากล่าวว่าการเสนอขายหุ้น IPO ของ SCGP ที่ผ่านมาได้รับการตอบรับที่ดีเยี่ยมจากนักลงทุนสถาบันและรายย่อยซึ่งจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งทางด้านของการเงินนะแก่ SCGP รองรับการขยายธุรกิจต่อไปจึงเชื่อว่าหลังจากที่หุ้น SCGP เข้าซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกนะจะได้รับความสนใจจากนักลงทุนโดยคาดว่า SCGP จะเข้าข่ายเป็นหลักทรัพย์ที่ อยู่ในการคำนวณของดัชนี SET 50นะเป็นไปตามเกณฑ์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในขณะเดียวกันทางด้านของนายพิเชษฐ์สิทธิอำนวยกรรมการผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนนะในฐานะผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญร่วมทุนหรือว่าร่วมขายนะร่วมกับ SCB นะฮะหรือว่าร่วมขายหุ้น SCGP นะฮะหรือว่า กล่าวว่านะคาดว่า SCGP จะเป็นหุ้นที่รับการตอบรับที่ดีจากนักลงทุนเนื่องจากมีปัจจัยพื้นฐานที่โดดเด่น โดยเป็นบริษัทที่มีประสบการณ์และมีความเชี่ยวชาญในการ ดำเนินธุรกิจมามากกว่า 40 ปี มีการพัฒนาในโมเดลธุรกิจและการขยายการลงทุนอย่างต่อเนื่อง มีสินค้าที่ครอบคลุมทั้งบรรจุภัณฑ์กระดาษและบรรจุภัณฑ์จากโพลิเมอร์นะซึ่งมีฐานลูกค้าอยู่ในกลุ่มธุรกิจอุตสาหกรรมที่มีความหลากหลาย มีการนำเสนอโซลูชันที่สามารถตอบโจทย์การออกแบบบรรจุภัณฑ์ได้ตามความต้องการเฉพาะของแต่ละรายรวมถึง ดำเนินธุรกิจโดยการใส่ใจในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมและใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าเพื่อความยั่งยืนนะครับนั่นคือหุ้นของ SCGP ซึ่งวันพรุ่งนี้นะครับเป็นวันที่เข้าซื้อขายเป็นวันแรกนะครับเชื่อว่า ทุกสายตาบนกระดานหุ้นคงมาโฟกัสหุ้น SCGP นี่แหละว่าจะร้อนแรงเพียงใดนะบนราคาจอง 35 บาทต่อหุ้นมาสู่ข่าวที่2นะครับถือว่าเป็นหุ้น IPO น้องใหม่เหมือนกันนะครับเรียกว่านั่นคือ Wellgrade นะ Engineering หรือว่า WGE เนี่ยว่าเคาะราคา IPO แล้วที่2บาท30 สตางค์นะและเปิดจองซื้อวันที่ 26 ถึง 28 ตุลาคมนี้ ดร.วีรพัฒน์เพชรคุกนะฮะด้วยว่า กับกรรมการและประธานเจ้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปจำกัดมหาชนนะหรือว่า CGS นะในฐานะผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจำหน่ายหุ้นสามัญนะของบริษัทเบลเกตเอนจิเนียริ่งนะหรือว่า WGE นะว่าเปิดเผยว่าบริษัทได้มีการกำหนดราคาเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนนะให้กับประชาชนทั่วไปครั้งแรกนะหรือว่า IPO จำนวน 160 ล้านหุ้นมูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ 50 สตางค์ในราคาหุ้นละ2บาท30 สตางค์ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมกับปัจจัยพื้นฐานของบริษัทโดยระดับราคาดังกล่าวคำนวณที่ค่า P ratio 13.53 เท่า โดยจะกำหนดการจองซื้อหุ้นระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 ตุลาคมนี้และคาดว่าหุ้น WGE จะสามารถเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้ในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 นะดร.วีรพัฒน์ยังกล่าวว่าการกำหนดราคาเสนอขายหุ้น IPO ของเวลเกตนะ2บาท30 สตางค์ต่อหุ้นซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมและสอดคล้องกับปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งนะฮะซึ่ง WGE เป็นหุ้นรับเหมาที่มีความน่าสนใจในการลงทุนเป็นอย่างมากจากความสามารถในการแข่งขันและมีศักยภาพที่เติบโตอีกมากในอนาคตรวมถึงผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ที่โดดเด่นขณะที่ทีมงานล้วนเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงมีความมุ่งมั่นต่อความสำเร็จในการทำงานอย่างมากนอกจากนี้หลังจากการรถโชว์เพื่อนำเสนอข้อมูลไปแล้วปรากฏว่าได้รับความสนใจ จากนักลงทุนอย่างคึกคักนั่นเรียกว่านั่นคือดร.วีรพัฒน์แกกล่าวมาแบบนั้นนะในขณะเดียวกันในส่วนของนายเกรียงไกรบัวนุ่มนะประธานกรรมการบริหารบริษัทเบลเกตอินจิเนียริ่งหรือว่า WGE นะกล่าวว่าบริษัทจะนำเงินที่ได้จากการระดมทุนนะฮะเรียกว่าครั้งนี้ไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนโดยเฉพาะการขยายฐานทุนที่จะทำให้สามารถรองรับโครงการขนาดใหญ่ได้มากขึ้นและนำไปใช้ในการขยายพื้นที่คลังสินค้าและซื้อเครื่องจักรและอุปกรณ์ที่ใช้ในการก่อสร้างซึ่งส่งผลให้บริษัทสามารถมีศักยภาพในการรับงานมากขึ้นเพื่อจะผลักดันการเติบโตในอนาคตนะครับนายเกรียงไกรยังกล่าวอีกว่าบริษัทมีความมั่นใจว่าหลังจากการระดมทุนครั้งนี้จะทำให้บริษัทมีศักยภาพในการทำธุรกิจให้มีการเติบโตมากขึ้นรวมทั้งมีความแข็งแกร่งทางด้านของฐานะทางการเงินและเป็นที่ยอมรับของคู่ค้าทั้งภาครัฐและภาคเอกชนขณะเดียวกันทำให้บริษัทมีต้นทุนทางการเงินในการทำธุรกิจที่ลดลงซึ่งจะสนับสนุนให้ความสามารถในการทำกำไร สูงขึ้นและมีโอกาสในการสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับผู้ถือหุ้นอย่างต่อเนื่องนะจึงอยากให้นักลงทุนนะหรือว่าผู้ลงทุนมีส่วนร่วมในการถือหุ้นและเติบโตไปพร้อมกับบริษัทนั่นคือผู้บริหารใหญ่ของเวลเกตเลยว่าคุณเกรียงไกรได้ว่า กล่าวไว้อย่างนั้นนะซึ่งต้องบอกเลยว่าถือว่าเป็นหุ้นที่น่าจับตามองนะถือว่าเรียกว่าการที่รถโชว์ถือว่าได้รับการกระแสตอบรับที่ดีจากนักลงทุนนะผมเชื่อว่าทางด้านของหุ้นจองนะ WGE นะคงจะไม่ทำให้คนจองเนี่ยผิดหวังนะครับนี่คือช่วงที่3ของรายการกล้วยหอมกับกูรูช่วงข่าวเด่นบจ.ในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชื่นชอบรายการกล้วยหอมกับกูรูต้องบอกเลยว่ามีความครบเครื่องทั้งภาพรวมตลาดหุ้นหุ้นเทคนิครวมถึงข่าวบจ.ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในส่วนของเพจของ Facebook นะแล้วก็ช่อง YouTube HOONINSIDE เพื่อจะ ติดตามเรียกว่าหลากหลายรายการของ HOONINSIDE เรียกว่านำเสนอเรียกว่าพยายาม อย่างหลากหลายทุกมิติเรียกว่าสามารถตอบโจทย์การลงทุนของนักลงทุนได้สำหรับ รายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม